มีส่วนร่วมกับผมอยู่นะฮะ ข้างหลังโอเคไหมฮะ ข้างหลัง ยังอยู่กับผมอยู่ใช่ไหมฮะ อย่าเพิ่งมาเป็นกันนะฮะ ไม่มีหรอกนะครับเหล้าที่เข้มไปมีมีแต่จิตใจคนที่อ่อนแอนะครับผม คนให้เหล้าเท่ากับเยี่ยมครับหยอกครับหยอก เมื่อกี้จบไปแล้วนะฮะสองเพลงแรกของเพลงของเองนะฮะที่เหลือเพลงคนอื่นล้วนๆนะฮะ ขำอะไรครับ ผมก็ร้องเท่านี้มาตลอดนะเพลงผมเองเท่านี้ฮะมีเพลงก็เพลงสุดท้ายนู่นเลยฮะยาวๆเลยฮะ วันนี้ก็ใส่เสื้อมานะฮะเป็นลายเสือนะฮะ อะไรนะฮะ เอ่ออยู่ข้างนอกบ้านเป็นเสือครับแต่อยู่ในบ้านเป็นแมวครับ ได้ครับ เราต้องอยู่ให้เป็นนะฮะอยู่ในบ้านเป็นเสือไม่ได้นะครับหัวแตกฮะ ครับ อ่ะ ถามหน่อยได้ไหมฮะว่าที่นี่มีใครกำลังคิดถึงใครบางคนอยู่หรือเปล่าฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราทุกคนแบบคิดถึงใครบางคนอยู่แล้วทำยังไงกันบ้างหรือว่ามีวิธีแก้แก้ให้หายคิดถึงยังไงบ้าง มีไหมฮะ ข้างหน้าพอจะมีสักวิธีสองวิธีบ้างไหมฮะ ไม่มีเลยนะฮะ ได้ครับ เงียบไปแบบจางๆเลยนะฮะ ฟังเพลงก็ได้ครับมามามา บางคนอาจจะเลือกดูรูปเขานะฮะ เมมข้อมูลใส่ข้อมูลซะหน่อย หรือบางทีเราก็โพสต์ status ของเขาครับ ชิคกี้พายมา อ้าว โลกนี้อะไร ใครดูไหนเคย เจอกันนั้นทักทายได้ยินเสียงเธอก็เท่านั้นไม่รอแค่นี้เท่าไหร่ เธอได้ชวนไปดู ไม่ได้เจอกันตั้งนานนัดคุยกันหน่อยไหมเอาจริงๆไม่ออกของอะไรทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอ บอกว่ามันคิดถึง อยากให้เธอมาหา อยากจะมีเวลาเธอเธอสัมพันธ์เหมือนที่เคยเคยแค่กอดกันเท่านั้นไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลยแต่มันคิดถึงเธอเธอ มาหน่อย รู้ที่เธอชอบเสียงดังแต่รู้ในเธอสนใจ ชิวๆจะไปกันยาวๆฉันเตรียมให้เธอไว้หมดแล้วแต่แล้วทำไมมา ฉันอยู่ในจังหวะ เดิมที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของเราในวันนั้นเอาจริงๆไม่ออกของอะไรทนไม่ไหว สุด ที่ต้องบอกเธอ ขอบคุณ อยากจะมีเวลาเธอเธอลำพังที่เคยเคยแค่กอดกันเท่านั้นไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลย ก็มันคิดถึงเธอจังมาหาหน่อย สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอหลอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้วกับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำไมรักยิ่งมองหลอกเธอหลอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เมื่อคนคิดจะไปก็คงไม่รักฉันไม่รักเธออยู่แล้วจะรักเธอไว้ทำไมคนหลอกบอกไม่รู้ตัวตอนที่บอกให้รอที่ใจว่าฉันกลัวเธอนั้นมาหลอก รอเธอนั้นมา ฉันเคยเป็นคนที่รักแต่อีกสักครั้งว่าเธอจะไปก็ทำทั้งหมดทั้งนั้นอย่าไปว่าพูดอะไรอันที่จริงไม่มีฉันอยู่คำพูดฉันนั้นไม่ค่อยจะถูกเธอโกหก เธอรู้ว่าหลอกเธอบอกเธอทำได้ฉันทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่มีสักอย่างบางครั้งที่บอกไม่รักคนอื่นต้องหันมาก่อนที่พอจะลืมเรื่องเขาไปก่อนและทิ้งฉันเอาไว้ที่ตรงนี้ สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอหลอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เมื่อคนคิดจะไปก็คงไม่รักฉันไม่รักเธออยู่แล้ว กับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำไมรักยิ่งโดนหลอกเธอหลอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เมื่อคนคิดจะไปก็คงไม่รักฉันไม่รักเธออยู่แล้ว ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศที่มีแต่เธอมีแต่เธอและไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอันตรายที่มีแต่เธอ มีแต่เธอและไม่ต้องกลัว ว่าออกมาคิดถึงช่วงที่คิดตอนที่ยังซิ I said shit I have to say red ไม่ต้องคิดชูเล่นเธอไม่ต้องนั่งรอ I said ต้องพยายามทักไลน์พรรณนามากมาย but you say bye bye. I said don't be really quick, just do it like Chris, I'm gonna let you fly. ความรักจะไม่ตกหลุมความรักจะไม่ยอมรัก เหนื่อยไหมอยากให้เธอพักผ่อนเพราะฉันจะพาเธอลอย ความรักจะไม่ตกหลุมความรักจะไม่ยอมรัก เหนื่อยไหมอยากให้เธอพัก Top secret เพราะฉันจะพาเธอ ล่องไปในอวกาศที่มีแต่เธอ มีแต่เธอและไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอันตรายที่มีแต่เธอ มีแต่เธอและไม่ต้องกลัว